สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ราชกิจจาออกประกาศเผยแพร่ ปลดนามสกุล วงษ์สุวรรณ จากบุคคลล้มละลาย วันนี้ 9 ธันวาคม 2563 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เรื่องปลดจำเลยจากล้มละลายในคดีหมายเลขแดงที่ ลลิง 786/2559 ศาลล้มละลายกลาง กองบังคับคดีล้มละลาย 6 กรมบังคับคดี กระทรวงยุติธรรม โดยประกาศฉบับดังกล่าวระบุว่า ขอแจ้งให้ทราบทั่วกันว่าตามประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ลงวันที่ 24 มีนาคม 2560 ว่าศาลล้มละลายกลางได้พิพากษาให้นางสาวจำเลียงหรือนางสาวมนนภา วงษ์สุวรรณ เป็นบุคคลล้มละลายตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2560 นั้น บัดนี้ครบกำหนดระยะเวลา 3 ปี นับตั้งแต่วันที่ศาลพิพากษาให้จำเลยเป็นบุคคลล้มละลายแล้ว จึงปลดให้นางสาวจำเลียงหรือนางสาวมนนภา วงษ์สุวรรณ ผู้ล้มละลายจากการเป็นบุคคลล้มละลาย นับตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2563 ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ